สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาตามหา Navia กัน นี่ วันนี้ผมก็เตรียมมา 80 โล ไม่รู้จะออกไหมนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย เดี๋ยวขอหา location เปิดก่อน ผมว่าน่าจะเปิดที่ โรงแรมไม่โรงแรม เปิด Navia เราต้องแบบโรงแรมหรือเปล่า ต้องแบบหรูๆนิดนึง อะไรอะ quest เหรอ อ่ะ ไปโรงแรมก่อน เดี๋ยวค่อยทำ
急がなくてもいいのよ。
เพิ่งอัปเดตมาเลยนะ สดๆร้อนๆสำหรับ patch 4.3 มา เดี๋ยวเรามาเปิดตั้งแต่เช้ากันเลย เปิดกาชา ขอเป็น ขึ้นไปเปิดชั้นบนดีกว่า ตรงนี้เลยดีไหม เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ อ่ะ โอ้ตรงนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้ นี่แล้วผมเตรียมนี้ให้ Navia แบบเต็มที่นะ ของอัพอะของเก็บมา นี่ 1,000 อันอะเอามาถวายให้ Navia เลยอะ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ วันนี้ อยากได้อยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติก่อน นี่ เพิ่งออก Furina ไปเลยนะ ไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้น อยากได้อาวุธด้วยอาวุธโคตรเท่เลยเนาะ ขวานอะ ขอเลือกไว้ก่อน โอเค ป่ะ เราเปิดกันก่อน เปิดตู้ถาวรก่อนเลย ล้างดวงล้างเกลือ โอเค ม่วงออกไปแล้ว คลิป โอ้ ได้ชาลอตมาเฉย โอเค ป่ะ ต่อไป ตู้ Navia ขอร้องละรอบนี้อย่าหลุดเลนเลย โก <coughs> โอเค ม่วงไปก่อนเลย <laughs> โอ้ สูโคดดิโอนาโอเค ไม่แย่ ยังไม่เอา46นะ ต่อเนื่องโลที่ 20 ก็ยังไม่ออก โอเค ได้น้องซูโคดมา <coughs> แหม เช้าไปหน่อย สเลดเยอะจัด <laughs> โลที่ 30 ก็ยังไม่ออกนะ แบบออกก่อนให้ก่อนได้ไหม โอ้โห สติงเลดด้วย คือไอดีผมนี่ หลุดเลดมา 9 ครั้งติดแล้วนะ ตั้งแต่ตู้ นีลู่เลยอะ แบบโห สุดจัดอะ ไอดีโดนสาบอะ โลที่ 40 ก็ยังนะ แปลกๆ อยากให้ไอดีมันออกก่อนบ้างอะ <laughs> แบบออกท้องก่อนแบบ 80 อะไรเงี้ย ไป 50 50 ก็ยังเงียบอยู่ โอเคโรซาเลีย46แล้วดิ มาลุยกันต่อโลที่60ป่ะ60ก็ยังไม่มา อยากให้กะออกก่อนเลยไงแล้วแบบ ไปแบบเปิดอาวุธต่อนี่ไงโลภจัด <laughs> ตอนนี้เอาหนึ่งตัวให้ออกก่อนดีกว่าป่ะโลที่70มาไหม เหมือนจะออกแต่ไม่ออก อ้าวโหได้มาเยอะเลย46แล้ว ต่อไปโลที่80น่าจะต้องออกแล้วนะ ไปอย่าหลุดเลทนะ โอ้80ไม่ออกอีกแล้ว เกมมันเอาสุดเกิน อ๋อ เอาเปิดทีละโลแล้วกันป่ะโอ้มันใกล้ออกแล้วอะ โอเค81ยังนะ82ว่าไง มา82อย่าหลุดเลทนะ ขอร้อง โอ้ ตามคาดเลย หลุดเลทรอบที่10เศร้าเลย พอมีอีก10ลูกวะเนี่ย ได้อยู่แหละมา10โลท้ายแบบเศร้าจัดสิ้นหวัง โอเคม่วง <laughs> โอ้โห แคนเดส2ตัวเลย แม่ โอเค เดี๋ยวผมก็ หามาเดี๋ยวหาเพชรมาเปิดต่ออะ มันจะต้องได้แหละจริงสักตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน มาครับกลับมากันต่อหลังจากที่ผมไปฟาร์ม โลมาแล้ว10โล ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่ารอบนี้ป่ะเราไปดูดีกว่า มา10โลที่ไปฟาร์มมา ฟาร์มอย่างเหนื่อยโหก็จะได้10ป่ะลุย โอเค ม่วงเหมือนเดิม แต่มันก็ต้องไปต่อจนกว่าตู้จะจบเลยเนาะเดี๋ยวก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะโอเค ขอเปิดนี้เล่น9ครั้งละเปิดไปเลยไม่รอ10แล้ว เปิดไปขำๆเลย เกลือจัดวันเนี้ย เปิดไม่ได้เลย What the fuck <laughs> ดิบดาบมูมาเฉยอะไรครับเนี่ย เย้ย นี่ไง ได้พี่ดีลุกแล้วแถมดาบเหรออันนี้ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้สิ แต่ก็โอเคนะ เปิดหนึ่งทีได้ดาบมูฟเฉย อะไรครับเนี่ย ดาบบูแบบมาเฉยเลยอะ งงเลย แบบ บอกมันบอกเอาไปเล่นกับพี่ดีลุกนะ ดากอนเบน มัน นั่นแหละ <laughs> อะไรคือดาบบูมาว่า what the fuck นี่ไง เอาไปเล่นกับพี่ดีลุกนะเขาบอกนี่ ไง C1 หล่อเท่เลยทีนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันแหม่เกลือยับเลยวันนี้ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย